ใช้เตาอบอะไรดีสำหรับอบ croissant อื่นต้องมาดูก่อนค่ะว่าเพื่อนๆอยากจะอบ
ก่อน
croissant นะสำหรับไว้ทานในครอบครัวจำนวนไม่เยอะ หรือว่าอบ croissant สำหรับทำขายในปริมาณที่เยอะ เพราะว่าแต่ละอย่างเตาที่ใช้มันก็จะแตกต่างกันนะคะตัวอย่างอย่างเช่นแม่แหววเนาะแม่แหววทำแบบว่า
ยก
home baking นะคะ เราจะอบปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะ เราทำทานแล้วก็ก็ทำขายนิดๆหน่อยๆนะ
แล้ว
ปริมาณแบบว่าต่อวันอาจจะได้สัก ยี่สิบสามสิบ ตัวแบบนี้เนาะ maximum แม่แหววก็จะใช้เตาอบแบบว่า built-in บ้านที่แม่แหววมีเลยนะถ้าเพื่อนๆนะคะ
แต่
ตั้งใจทำขายเลยนะ ในปริมาณที่เยอะนะคะ เตาที่ใช้นะ ก็แนะนำเป็นแบบเตา convection นะคะ ที่กระจายความร้อนได้ดี แล้วเราใส่ croissant ได้ทีละหลายๆถาดนะ แบบนี้ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการอบ croissant ของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ทำ croissant แบบ home baking แบบแม่แหววนะ ตามแม่แหววมาเลย ใช้แบบว่าเตาติ้งก็ได้นะ หรือว่าเตา built-in เหมือนที่แม่แหววใช้ก็ได้ข้อจำกัดก็คือเราจะใส่
แต่
croissant ได้ในปริมาณครั้งละไม่เยอะ ถ้าเราอยากให้ croissant อบออกมานะคะ พองสวยงามเนาะ เพราะถ้าเราใส่ croissant อัดแน่นเกินไปอะค่ะ มันจะมีแบบว่าบางจุดของ croissant ได้ความร้อน บางจุดไม่ได้ความร้อนกระจายไม่ทั่วถึงแบบเนี้ย croissant เวลาอบออกมา มันก็จะพองสวยไม่เท่ากันทั้งตัวนะ วันนี้นะคะก็มาแชร์นะ เตาอบที่แม่แหววใช้ในการอบ croissant นะ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะ มันอยู่ที่วัตถุประสงค์ของเราอีกทีนะ ว่าเราจะอบแบบไหนเนาะสำหรับวันนี้นะคะแม่แหววไปแล้ว Home Baking Croissant อร่อยๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ